สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮานะครับ วันนี้จะพามาดู ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ลงทุน ห้าพัน บาทนะครับ ปั๊มกับแผง เดี๋ยวพาไปชมระบบการใช้งาน ซึ่งถือว่าคุ้มมากนะครับ ห้าพัน สามารถ เป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกร ได้นำไปใช้นะครับ ไปใช้ในการปรับปรุง หรือว่า ทำการเกษตรที่อยู่ห่างไกลไฟฟ้าไม่ถึงนะครับ ผมว่า ในเรื่องของโซลาร์เซลล์ ชุดนี้นี่ ทั้งประหยัดแล้วก็น่าใช้ ที่ผ่านมาคือผมลองใช้แล้ว ผมถือว่าคุ้มมากครับ คุ้มมาก อย่างไรก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ครับ ช่องวิถีบ้านเฮาครับ โดยผมบอยวิถีบ้านเฮานะครับ จะได้พาพี่น้อง นะครับมาชม เรื่องของการเกษตร เรื่องของวิถีบ้านๆว่าเป็นการทำมาหากิน หรือว่า ทำการเกษตร หรือว่าเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้พาชมกันครับ เรื่องของโซลาร์เซลล์ ถูก คุ้มค่าน่าใช้ครับโซลาร์เซลล์ ไปชมกันเลยครับ ครับพามาชม อันนี้เป็น <coughs> แผงโซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งแผง สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ กับ ปั๊มนะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มาใช้ต่อตรงได้เลยนะครับ นี่เราทำไว้เผื่ออนาคตนะครับ สามแผง แต่จริงเราใช้แค่แผงเดียวนะครับ ในการดูดปั๊มขึ้นถัง อันนี้ถังนะครับ ถังตัวนี้ก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครจะซื้อ เป็นถัง สองพัน ลิตรนะครับ ซื้ออยู่ที่ดูโฮม หรือว่าโฮมมาร์ท หรือว่า ไปเรียกดูตามร้านนะครับ ขายวัสดุทั่วไป ก็มีนะครับ อ่า อันนี้เป็น ถังน้ำขึ้นนะครับ อันนี้ถังน้ำลง ออกสองนิ้วนะครับ แล้วก็ต่อรถไปหนึ่งนิ้ว แล้วก็ เดินเมนไปสี่หุนนะครับ อ่า นี้ เสียงน้ำนะครับ ลงถัง ลงถัง ครับ อันนี้ เป็นตัวปั๊มนะครับ นี่ ปั๊มก็จะทำงานอยู่นะครับ ถัง ก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ ถือว่าโอเคครับ ประหยัดน่าใช้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ มีทุนน้อยนะครับ ก็ซื้อมาติดตั้งเองได้ครับ ง่ายๆ ไม่ยาก นะครับ เพราะว่าไปดู ถ้าให้เขามาติดตั้งให้ก็ สองสามหมื่นอัพนะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อมาติดตั้งเองก็ได้ครับ ซื้อมา หาทำที่ตั้ง แล้วก็ต่อตรงได้เลยอ่าเดี๋ยว จะให้ดูนะครับ ดูอันนี้เป็นวาล์ว วาล์วน้ำขึ้นถังนะครับถ้าเราอยากให้มันขึ้นถังหรือว่าเต็มถังเราอยากต่อตรง อันนี้ต่อต่อลงสระนะครับ หรือไม่ก็ ต่อไปรด พืชผักโดยตรงก็ได้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำแรงขนาดไหนนะครับ นี่ครับ หรือว่าน้ำที่ ไหลออกมานี่ ท่อหนึ่งนิ้วนี่เต็มเต็มท่อเลยครับแบบ น้ำนี่แรงมากครับ จะให้ดู ถ้าเราต่อ ลักษณะ นี้ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับน้ำ เต็มท่อเลยครับ นี่ครับ ถ้าต่อเข้ารถไปก็จะแรง นี่ครับ แรงมากครับน้ำ เปิดเข้าสระก็ได้ครับ นี่ผมเปิดเข้าสระไว้ น้ำนี่ สังเกตก็คืออยู่สูงกว่าระดับ ทุ่งนานะครับขอบสระ นะครับ เต็มสระ นี้ ถ้าเราใส่หนึ่งนิ้วมันก็จะ ปั๊มก็จะทำงานไม่หนักครับ นี่ครับ นี่ใส่ ให้มันไหลลงสระครับ อ่าสมมติว่าเต็มสระนะครับอันนี้ปั๊มเราขึ้นเราก็ปิดวาล์วตรงนี้นะครับไม่ให้มันลงสระให้มันขึ้นถังนะครับ ปิดไว้ อ่า นี่ครับ น้ำก็จะขึ้นถัง ถังไป ครับ น่าใช้ครับ โซลาร์เซลล์ ราคาประหยัดน่าใช้ลองดูครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามทางช่องวิถีบ้านเฮาด้วยครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องสวัสดีครับ